สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีน จีบให้วุ่นลงทุนด้วยรัก EP ที่ 23 เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะ นางเอกอ้อนขอจูบอีกครั้งได้ไหม เมื่อกี้ยังไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆ พระเอกผลักให้เธอเข้าไปนอน ฝันดี ตอนพระเอกเดินลงมาก็เจอกับเสี่ยวเย่ เธออ้างว่ามาเรียนรู้งาน หนูให้กวนจี้พามา พระเอกบอกว่าไหนๆก็มาแล้วตั้งใจหาความรู้ ตอนนางเอกกำลังอาบน้ำพระเอกก็ส่งเสียงมาบอกว่าหลานผมมา ผมเห็นคุณสนใจเธอมาเจอกันหน่อยสิ นางเอกก็รีบอ้างว่ายังไม่พร้อมตั้งใจมาทำงาน ด้านซันซานได้รับข้อความจากกวนจี้ว่าเขาถึงโรงแรมแล้วพร้อมบอกหมายเลขห้อง แต่ตอนซันซานเดินออกมาก็ดันเจอกวนจี้เดินลงมากับเสี่ยวเย่ เธอเสียความรู้สึกมาก แล้วเธอก็มาหานางเอกที่ห้อง นางเอกบอกว่าหลานพระเอกมาที่นี่ด้วย ฉันจะทำยังไงดี ซันซานคิดว่าคงไม่มีโอกาสได้เจอกันหรอก ส่วนกวนจี้ก็คิดว่าทำยังไงซันซานถึงจะไม่เดี่ยวดีเดี่ยวร้ายแบบนี้ ส่วนวีโยมองดูข้อความจากเสี่ยวเย่ ด้านพระเอกทำงานเสร็จแล้วก็ส่งข้อความมาหานางเอก แต่นางเอกกลัวว่าจะได้เจอหลานสาวก็เลยปฏิเสธว่าจะนอนแล้ว แล้วสามหนุ่มก็มานั่งดื่มด้วยกัน กวนจี้แซวว่าเขาสนใจโทรศัพท์เยอะกว่าปกติ เขายอมรับว่าเขามีแฟนแล้ว เอาไว้เธออยากเปิดตัวเมื่อไหร่แล้วจะบอกพวกนายนะ วีโยถามว่าไปเจอกันแบบไหน พระเอกคิดอาจจะจีบผิดคิวแต่ถูกคนมั้ง เธอจีบฉันก่อน แต่หลังจากนั้นเธอก็ชอบฉันขึ้นมาจริงๆ กวนจี้ถึงกับเซ็งเพราะว่าต่อมอิจฉาทำงานหนักมาก พระเอกถามถึงวีโยว่าแล้วนายไม่มีคนมาจีบบ้างหรอ เขาบอกว่าคนที่เหมาะก็เหมือนจะไม่สนใจ ส่วนคนที่สนใจก็เหมือนจะไม่เหมาะ จากนั้นกวนจี้ก็เมาแอดจนวีโยต้องพยุงกลับห้อง วันต่อมานางเอกก็ออกมาพร้อมพระเอก จริงสิทำไมหลานคุณถึงมาด้วยล่ะ มาเที่ยวหรอ พระเอกบอกว่าเธออยากมาเรียนรู้เรื่องงานอุตสาหกรรมชิป ตอนที่นั่งรถออกมาด้วยกันนางเอกก็เป็นกังวลว่าจะเจอฉินเลอร์ที่งาน และจะทำให้ความลับแตก พระเอกสังเกตเห็นหน้าตาเธอไม่ค่อยดี จึงขยับไหล่ให้เธอพิงนอน แต่มีข้อความเสียงเข้ามาหานางเอก ไปฟู่เฉิงหรอ ไหนเธอบอกว่าอยู่กับพ่อ แต่เสียงนี้มันดันเชื่อมบลูทูธเพราะว่าขามาเธอฟังเพลงบนรถ พระเอกหันไปถามพ่อคุณเหรอ ออกมาข้างนอกกับผมมันน่าอายขนาดนั้นเลยเหรอ เธอก็รีบปฏิเสธ ตอนมาถึงงานเธอก็ขอให้พระเอกเข้าไปในงานก่อน ฉันจะแวะทักทายเพื่อนหน่อย เขาพยักหน้า เจอกันในห้องบรรยายนะ นางเอกก็พยายามกวาดสายตามองไปรอบๆ แต่ก็หาไม่เจอ คิดว่าฉินเลอร์คงไม่ได้มางานนี้แล้วล่ะ แต่แล้วเสี่ยวเย่ก็เดินมาทักนางเอก พี่บอกว่าไปทำธุระกับพ่อไม่ใช่เหรอ นางเอกยิ้ม ทำธุระเสร็จแล้วนะเสี่ยวเย่ถามต่อ ทำหน้าตาแบบนี้คืออะไร พี่ไม่อยากให้ฉันมาเหรอ นางเอกคิดว่าถ้ามีเสี่ยวเย่อยู่แล้วดันไปเจอฉินเลอร์ก็คงจะมีคนช่วย มีสองดีกว่าหนึ่งก็เลยยิ้มบอกว่าพี่ดีใจจะตาย เอาไว้กลับไปแล้วก็รวบรวมรายงานส่งมาให้พี่ด้วยนะ เซียวเย่หันมองไปเจอหวีโยก็รีบวิ่งไปหาอ้างว่าอยากมาเรียนรู้ เลยขอให้กวนจี้พามา เขาถามว่าเธอรู้จักกับกวนจี้ด้วยเหรอ เธอบอกว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ เขาเลยขอให้เธอตั้งใจเรียนรู้ ผมขอตัวนะทำเอาเสี่ยวเย่งงที่โดนตัดบทไปแบบนั้น ส่วนกวนจี้เห็นซานซานก็รีบเดินมาหา แต่เธอปฏิเสธเขาอย่างไร้เยื่อใย ที่ห้องบรรยายพอเห็นว่านางเอกเดินมาสามหนุ่มก็เดินมาหาเธอ ทั้งพระเอกอี้หยางหวีโยทั้งสามคนพูดพร้อมกันว่าไปนั่งแถวแรกกับผม นางเอกบอกว่าพระเอกเป็นคนเชิญมา ฉันขอไปนั่งกับพระเอกนะ นางเอกลุกขึ้นจะไปซื้อกาแฟ วีโยก็อาสาจะไปเป็นเพื่อน พระเอกนั่งกดโทรศัพท์ไม่พูดอะไร นางเอกเลยนั่งลง ฉันลุกเร็วไปหน่อยรู้สึกเวียนหัว วีโยจึงอาสาไปซื้อให้ พระเอกนั้นมองนางเอกหน้าดุ อี้หยางก็ขอเปลี่ยนที่นั่งกับคนข้างๆ เพื่อที่จะได้นั่งข้างนางเอก และชวนเธอคุย พระเอกจับมือนางเอกเอาไว้ข้างหนึ่งและอ่านรายงาน ตอนนั้นมีคนส่งข้อความมาหานางเอก เธอก็เลยรีบกดดู อี้หยางทักพระเอก เราเจอกันอีกแล้วนะครับ เขาตอบกลับบ่อยเกินไปนะ ส่วนเสี่ยวเย่ก็มาสั่งกาแฟ ตอนที่เธอนั่งรอหวีเหยวก็เดินมาสั่งกาแฟในร้านเหมือนกัน เธอเลยรีบโบกมือทักทายเขา เราห่างเหินกันไปหน่อยหรือเปล่าคะ เขาให้เธอเรียกว่าหวีเหยวก็ได้ เธอบอกว่าถ้างั้นคุณเรียกฉันว่าเสี่ยวเย่ เขาก็ถามหากวนจี้ เธอบอกว่าเขามาถึงก็ทิ้งฉันเลย ไม่รู้ว่าตั้งใจมาทำอะไรที่นี่กันแน่ แล้วหวีเหยวก็เดินเอากาแฟมาให้เธอ ตอนนั้นกวนจี้เดินมาหาซันซาน ชวนให้เข้าไปนั่งด้านในด้วยกัน เธอปฏิเสธเขาและขอตัวไปทำงานต่อ ตอนที่สัมมนาอยู่นั้น นางเอกฟังแล้วก็พูดลอยๆขึ้นมา แต่อี้หยางก็อธิบายทุกอย่างจนเธอเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ผมจะช่วยอธิบายให้ พระเอกก็หันมากระซิบดุให้เธอตั้งใจฟัง นางเอกบอกว่าจบรอบนี้แล้วจะขอกลับโรงแรมรู้สึกไม่ค่อยสบาย เขาบอกว่าถึงโรงแรมแล้วให้ส่งข้อความมาบอกผมนะ อี้หยางกระซิบบอกว่าผมจะกลับไปเอาของเหมือนกัน ทำเอานางเอกลำบากใจสุดๆ ผู้ช่วยพระเอกก็เดินมาหา ผมส่งคุณกลับนะครับ พระเอกให้เอาสมุดบันทึกทิ้งไว้ เขาจะช่วยจดให้ต่อ พอจบงานครึ่งเช้า พระเอกโทรหานางเอกแต่เธอไม่รับ ผู้ช่วยก็รายงานว่าผมส่งเธอถึงโรงแรมแล้ว แต่เธอขอยาแก้ปวดจากพนักงานด้วย พระเอกจึงให้เขาไปงานเลี้ยงตอนกลางวันแทน แล้วก็รีบกลับมาหานางเอกที่ห้อง นางเอกอ้อนว่าฉันปวดปวดไปทั้งตัวเลย แต่ก็ไม่ได้ปวดขนาดนั้นหรอก ถ้าคุณโอ๋ฉันฉันก็หายแล้ว แค่คุณบอกฉันว่าคุณยังไม่ได้ขึ้นสวรรค์เลยทำไมได้เจอนางฟ้าแล้วล่ะ พระเอกก็ยิ้ม นอนเถอะผมอยู่ตรงนี้นางฟ้าตัวน้อย เขาปิดผ้าม่านและเปิดไฟหัวเตียงให้ แล้วตกลงปวดตรงไหนครับ นางเอกบอกว่าปวดตรงนั้น เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นคราวหลังอย่าใส่กระโปรงสั้นนักนะ นางเอกถึงกับเซ็ง ตาทึ่มนี่คำปลอบใจหรือไง แล้วเวลาก็ผ่านไปสักพัก แม่นางเอกโทรเข้ามาหากดดันเรื่องหวีโย เธอบ่นแม่ว่าหนูไม่ชอบแนวนั้น พอวางโทรศัพท์แล้วนางเอกก็ให้เขาไปประชุมต่อเถอะ พระเอกบอกว่าถ้ามีอะไรก็โทรหาผมนะ ตอนนางเอกออกไปแล้วซันซานก็เดินเข้ามา นี่เธอป่วยจริงหรือเปล่าเนี่ย หรือว่านางเอกรีบพูด วันแดงเดือด ฉันปวดจนจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย แล้วพนักงานก็มาส่งข้าวต้มให้ที่ห้อง ด้านผู้ช่วยพระเอกพยายามจะรั้งศาสตราจารย์หลี่เอาไว้ จนพระเอกมาถึง นางเอกส่งข้อความไปขอบคุณพระเอกสำหรับข้าวต้ม ซันซานชื่นชมว่าพระเอกดีจริงๆ นางเอกยอมรับว่าเขาดีมาก และอยากสารภาพความจริงกับพระเอก แต่ซานซานก็รีบห้ามไว้ ถ้าเขารู้เรื่องแล้วอยากเลิกกับเธอ เธอคิดว่าเธอจะรับไหวไหม ถ้าเลิกกันแล้วนิตยสารออนไลน์ของเธอจะทำยังไงต่อ เชื่อฉันนะ รอไปก่อน ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมหรอก รอให้เขารักเธอจนขาดเธอไม่ได้ซะก่อน นางเอกคิด แล้วจะมีไหมล่ะวันนั้นน่ะ ด้านพระเอกก็พูดคุยกับศาสตราจารย์หลี่ เขายินดีจะช่วยเลออันและเฉินคัง ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้อ่านบทสัมภาษณ์ของเขา กว่าเขาจะเดินมาถึงจุดนี้ได้ไม่ง่ายเลย อีกไม่นานความฝันของพวกคุณก็คงจะเป็นจริงแล้ว นางเอกได้รับสายจากรุ่นพี่เฉิน ชวนให้นางเอกมางานแต่งงาน ฉันเห็นว่าเธอกับซิงโจเลิกกันแล้ว เมื่อเช้านี้เขาโทรหาฉัน เขาอยู่กับแฟนด้วย เห็นว่าจะมาร่วมงานด้วยกันนะ